ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมบุญชูกมุตมาโนชครับเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับก็ยังต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ พี่น้องนะครับล้านนาตะวันออกนะครับที่จังหวัดแพร่จังหวัดลำปางบางส่วนนะครับแล้วก็พะเยา แล้วก็เชียงรายครับที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการลงสัญญาว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษานะครับทางด้านการเวนคืนนะครับอสังหาริมทรัพย์และก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ แน่นอนครับเมื่อรถไฟ จะเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับพี่น้องประชาชนหลายท่านได้โทรศัพท์มาหาผมหลายสายมากครับบางวันแทบจะไม่ค่อยได้กินข้าวนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็สงสัยสอบถามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางท่านก็ให้ผมอธิบายนะครับผมผมก็ต้องเข้าใจนะครับว่า หลายคำถามมานะครับแล้วผมตอบอยู่คนเดียวเป็นอย่างนี้ครับผมขออนุญาต ที่จะ กราบเรียนท่านนะครับว่าเราจะมีการ รวมพลนะครับคน รักรถไฟนะครับนะครับผมจะมีการประชุมเกี่ยวกับด้านนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับณห้องประชุมนะครับ สหกรณ์การเกษตรนะครับที่ ใกล้ๆกับ โรงเรียนเทศบาลสามนะครับตรงข้าม กับ ศูนย์ รถยนต์ ฟอร์ดคาร์บอยนะครับเราจะเริ่มลงทะเบียนกันเวลา แปดนาฬิกานะครับถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับท่านจะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับซึ่งการประชุมในวันนี้นะครับก็จะมี speaker มาอีกสองท่านนะครับซึ่งผมขออนุญาตอยากจะแนะนำท่านนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่เก่งมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการชี้นำธุรกิจเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้ท่านนั้นนะครับได้มีอาวุธมีความรู้นะครับที่จะไปดำเนินธุรกิจหลังโควิด สิบเก้า นะครับท่านแรกก็คือท่านดอกเตอร์พินัยทองย้อยครับท่านนี้นะครับ ลงทุนจากศูนย์นะครับตอนนี้ก็ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับก็มีเงินหมุนเวียนปีหนึ่งหลายล้านเลยทีเดียวครับท่านก็จะเอาเรื่องราวของท่าน มาแนะนำนะครับท่านที่สองนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับสุทธิชัยปนโรจน์ท่านนี้ก็เป็นนักบรรยายด้วยเป็นนักเขียนเอ่อเรียกว่า bestseller นะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับท่านก็จะมาชี้นำธุรกิจหลังจากที่โควิด สิบเก้า หรือ New Normal เนี่ยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะรู้ก่อนทำก่อนแล้วก็รวยก่อนนะครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของการเสวนานะครับเรื่องของ ชมรมคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟที่จะเข้ามาในพื้นที่มีคำถามมีอยากรู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็ ในเรื่องของพื้นที่ของท่านที่จะถูกเวนคืนจะมีคำถามเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมานั่งพูดคุยกันมาเสวนาตกลงกันและที่สำคัญก็คือเราก็จะตั้งรายกลุ่มกันขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มเอ่อ วี ไอ พี นะครับครั้งแรกของล้านนาตะวันออกนะครับที่เราได้มาประชุมมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะมีคำถามที่ถามมานะครับว่าเส้นทางจากนี้ไปรถไฟจะยกระดับไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะมีการขุดอุโมงค์ไหมก็มาดูแบบดูอะไรกันนะครับและที่สำคัญก็คือบางท่าน ก็ยังสงสัยนะครับว่า ทำไม ค่าตกใจเนี่ยครับที่เขาให้มานะครับบ้านติดกันแท้ๆบ้านนี้ได้สามหมื่นบ้านนี้ได้แสนหนึ่งทำไมเป็นอย่างนั้นอันที่สองที่ดินที่นาอยู่ติดกันแท้ๆทำไมเวลาเวนคืนมาแล้วราคามันต่างกันนะครับหรือเทคนิคนะครับในการรวบรวมงานด้านเอกสารอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่มากทีเดียวนะครับเพราะว่าทางบริษัทที่ปรึกษานะครับเขาลงมาเขามาสำรวจหลายพื้นที่หลายบ้านนะครับเขาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาบอกเราถึงทุกเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้เตรียมเอกสารไว้ให้มันถูกต้องครบถ้วนนะครับเพื่อประโยชน์นะครับในการรับสินไหมตามอันควรที่เราควรได้นะครับดังนั้นท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมประชุมนะครับก็กรุณา โทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เจ็ด ห้า แปด สอง นะครับหรือว่า ท่านจะแอดไลน์นะครับเบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง เจ็ด ห้า แปด สอง นะครับแต่เนื่องด้วยว่า นะครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ social distancing ครับเราจะเป็นจะต้องจัด ที่นั่ง ต่างๆนะครับให้มีระยะห่างจึงไม่สามารถที่จะรับพี่น้องเราได้ทุกคนผมก็ให้โอกาส สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามา จองที่นั่งไว้ก่อนและต้องขอขอบพระคุณพี่น้องหลายท่านนะครับที่ ได้โทรศัพท์มาสำรองที่นั่งไว้แล้วผมบันทึกไว้แล้วนะครับเราก็จะได้แจ้งท่านใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมนะครับเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญของคนรักรถไฟล้านนาตะวันออกครับท่านพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายนั้นฟรีนะครับนะครับก็ขอนำเรียนท่านตามนี้นะครับแล้วก็ยังขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องเรานะครับที่รอคอยรถไฟมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันนี้ก็ หกสิบ ปีครับตอนนี้ก็เห็นโครงร่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับว่า รถไฟนั้นก็มีความเป็นจริงขึ้นมาตามลำดับนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องให้พี่น้องเรานะครับมีส่วนขับเคลื่อนซึ่งเราจะมาประชุมกันใน วันนั้นนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องที่จังหวัดแพร่ที่อำเภองาวที่จังหวัดเชียงรายถ้าหากว่าท่านมีโอกาสมาร่วมประชุมได้จะดีมากครับส่วนพี่น้องชาวพะเยานี้เยอะอยู่แล้วนะครับในวันนั้นนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตาม รับชมนะครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ครับกับผมบุญชูกมุตมาโนชครับเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราพบกันวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ครั้งประวัติศาสตร์ของล้านนาตะวันออกของ คนรักรถไฟหรือจะเรียกว่ารวมพลคนรักรถไฟคุณพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงขอบพระคุณครับสวัสดีครับ